สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวกางเกง Nike ผ้าร่ม อันนี้เราเอารุ่นของเด็กมานะ ร้อยสูงร้อยหกสิบ แต่เราใส่แล้วอ่ะมันเล็กรุ่นนี้ อันนี้ Make in เวียดนามนะ ป้ายก็จะข้างในปกติก็จะเป็น Nike ของเขาแหละ ข้างในเล็กๆเนี่ย เป็น แล้วก็มีภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จะเล็กๆ เล็กๆเนี่ย Nike ข้างล่างเนี่ย ข้างบนเขาจะบอกรุ่นของเขา รุ่นดูเบียดดิ อะไรเนี่ยเวียดนาม เดี๋ยวจะมาลองใส่ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ ใส่แล้ว ผ้านิ่มดีค่ะ แต่สำหรับเราจะมีคนมีต้นขาใหญ่ก็จะคับหน่อยนึง แต่ก็โอเค ไซส์ S นะคะ ไซส์ S นี่กลับข้างในให้ดูนะ ข้างใน ข้างในของเขา เป็นผ้าโปร่งๆ ผ้าซับใน แล้วยางยืดหูรูดของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ไซส์ S แต่เราเอารุ่นของเด็กมา ก็โอเคค่ะรุ่นนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยว ถ้าเจอรุ่นใหม่เราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย